สบายดีทุกคน นี่ผัดฉ่าปลาข่อทุกคน นี่สีสันนี่ฝีมือแม่บ้านทุกคนเด้ ผัดฉ่าปลาข่อ เคยกินบ่ทุกคน เอาส่ำนี้แหละทุกคน ตอนแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ถ่ายทุกคนเอ้ย มาบ่ทัน เอาส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันในโต๊ะเนาะทุกคน สีสัน โอ้ย สุดยอดเลย แต่แซ่บบ่ สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าทุกคนเด้ มา มา กับเมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผัดฉ่าปลาช่อน ปลาข่อใหญ่ทุกคนเอ้ย นี่ผัดฉ่าแซ่บๆ นี่ฝีมือแม่บ้านทุกคนเอ้ย หอมสมุนไพรห่วยๆ เลยทุกคน มา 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 นี่ปลาข่อใหญ่ ปลาข่อไปปักเบ็ดใส่เบ็ดทุกคน มา มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย มีแต่อย่างเดียว ผัดฉ่า ผักกับผักแกล้มก็บ่มี แจ่วก็บ่มีทุกคน นี่ ลุยอย่างเดียวแหละ นี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวทุกคนเอ้ย แซ่บๆ คือเก่า คนเดียวคือเก่า หม่องเก่าหม่องเดิม อยู่หลังโรงงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา มา ก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่านะทุกคน เสียงอาจสิดังแหน่จักหน่อยเด้อ เขาตอกเสาเข็มทุกคน ขออนุญาตบาดคำเด้อ อาจสิดังแหน่จักหน่อยก็อย่าเขา เฮากินข้าวเนาะทุกคน มา คำแรกแหกมันนี่ เอาสมุนไพรก่อนหอมๆ หอมขนาด ไปใส่เบ็ดมาทุกคนเว้ย เดี๋ยวปลาข่อนี่เติบสองสามโต ซดสมุนไพร พริกไทยอ่อน มีขิง มีพริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อน แล้วก็สิมีอิหยังวะ กระชาย ใส่กระชาย หอมทุกคน บ่ได้ บ่ได้ แซ่บกัน เสียงอาจสิดังเลยทุกคน เอาตอกเสาเข็มหน่อยไหม จักก็จะเฮ็ดอหย่างเฮ็ดตึกบ่ หอมขนาด เอาบรรยากาศ ร้อนๆอบเอาคือเก่า เสียงอูอาอูอาเลย ก็ตอกเสาเข็ม หลายคนเนี่ย คือจะมีสองสามเจ้าอมตอก เสาเข็ม มันจะเนื้อเน้นๆทุกคนเลยปลาข้าวใหญ่ ผัดฉ่า แม่บ้านเพิ่นพัดให้ทุกคน หอม สมุนไพร จังซี่แล้วกับข้าวกับน้ำทุกคนเลยแต่ละมื้อ หาแต่แนวกินจักกินอย่างดี คันบ่กินก็อยาก บ่กินก็หิว คันกินก็จักกินกับอีหยัง อีหยังก็กินไปเบิดล่ะ หอมขิง เสียงดังเป็นดังเลย ใส่เป็นตอนยังไงแล้วนะ ปลาคอ <coughs> ไปหาเองทุกคนนะ ปักเบ็ด ปลาก็หลายเติบอยู่ คันบกขี้ขาด ปลาดุกปลาคอโอ้มันจะตัวใหญ่ๆทุกคนนะ หอมสมุนไพร มีก้างเข้าไปนะ หาง หอมสมุนไพร ซดน้ำมั้ย โอ้ ใหญ่เป็นใหญ่ทุกคนเลย ใหญ่แฮง โอ้เสียงดังเป็นดังเลย ดอกเข็ม เนื้อเน้นๆเลย มีก้างทุกคนนะ หอมสมุนไพรทุกคน เป็นหวานมีก้างเด้อปลาคอเนี่ย ก้างหลาย หน่อย โอ้ คนนะ แซ่บ หอมสมุนไพรทุกคนเด้ สุดยอด ผัดฉ่าปลาข่อ อ่ะ ทุกคน <coughs> อิ่มหนำสำราญ ข้าวเหลือหลายเติบอยู่ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี